เมื่อครั้งพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยประสบเหตุมหาอุทกภัยสึนามิ ในปีพุทธศักราช 2547 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาช่วยเหลือราษฎรผู้เดือดร้อนจากเหตุสึนามิใน 6 จังหวัดภาคใต้ โดยจัดสร้างเรือไฟเบอร์กลาสหัวโทง ชัยพัฒนากาชาดไทย จำนวน 560 ลำ ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เล่าว่า เรือพังหลายพันลำ มูลนิธิก็รับมาส่วนหนึ่ง ปรากฏว่าหาไม้ไม่ได้ จึงมีรับสั่งให้ใช้ไฟเบอร์ดีกว่า รักษาวัฒนธรรมโดยการคงรูปร่างไว้แบบเดิม ทำให้ดีขึ้นโดยการเพิ่มห้องลม ใส่ทรายไว้ข้างใต้เหมือนตุ๊กตาล้มลุก เรือก็ไม่คว่ำ แถมชาวบ้านไม่ต้องเสียเงินปีหนึ่งเป็นหมื่นบาทเพื่อขูดเพรียง เพราะเพรียงไม่เกาะไฟเบอร์ แต่แรกชาวบ้านไม่ยอมรับ บอกเป็นเรือพลาสติก กระทั่งนำไปทดลองใช้จนมั่นใจ แต่สุดท้ายก็บอกไม่เอาอยู่ดี ถามว่าทำไม เขาบอกว่าไม่มีแม่ย่านาง เพราะไม่ใช่ไม้ หัวเรือต้องเป็นไม้ตะเคียน เมื่อซักต่อว่าเคยเห็นแม่ย่านางหรือไม่ ก็ตอบว่าไม่เคย เป็นเรื่องสั่งสอนกันมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตาทวด เลยบอกว่าแม่ย่านางของเรานี่เห็นเป็นองค์เสด็จมาเลย เขาบอกว่าอย่างนั้นเลยหรือ ถ้าอย่างนั้นก็รับ เมื่อกรมสมเด็จพระเทพทรงทราบเรื่อง ก็ทรงไม่มองข้ามหรือเปลี่ยนแปลงความเชื่อใดๆ ของชาวบ้าน จึงรับสั่งแต่เพียงว่า เดี๋ยวฉันจะเป็นแม่ย่านางให้เอง โดยในวันพระราชทานเรือ กรมสมเด็จพระเทพจึงทรงผูกหัวเรือทุกลำเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของชาวบ้านสืบไป